ครับ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ดำเนินมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำให้ NATO กลายเป็นจุดสนใจของประชาคมโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของพวกเขาในตอนนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คืองบทหารทั่วยุโรปตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมาก สูงที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกอะไรบางอย่าง สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งในตอนนี้เลยครับ
คำถามนั้นก็คือ ในปีนี้เนี่ย NATO เขากำลังเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับอะไรกันแน่ และนี่แหละครับ คือคำถามหลักที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เราจะมาค่อยๆ คลี่ปมปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นได้เนี่ย เราคงต้องเริ่มจากเบาะแสที่จับต้องได้มากที่สุด นั่นก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆ ของ NATO ที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้เลย ซึ่งมันทำให้เราเห็นท่าทีเชิงป้องกันของเขาที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือการเตรียมความพร้อมของเขาเนี่ย มันมีรูปแบบที่ชัดเจนมาก คือ NATO กำลังอัดกำลังเสริมเข้าไปอย่างหนาแน่นเลยครับ ตลอดแนวชายแดนฝั่งตะวันออก ไล่มาตั้งแต่โปแลนด์ โรมาเนียไปจนถึงกลุ่มรัฐบอลติก แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังเร่งพัฒนาทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นภาพเดียวกันเลยครับว่า นี่คือการสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ พอเห็นการเสริมกำลังแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่า ทั้งหมดที่ทำไปเนี่ย มันเป็นแค่โล่ที่เอาไว้ป้องกันตัว หรือจริงๆ แล้วมันคือดาบที่กำลังลับไว้เพื่อเตรียมโจมตีกันแน่ และเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังยุทธศาสตร์นี้คืออะไรกัน และนี่ก็คือคำตอบที่ออกมาอย่างเป็นทางการครับ ในแถลงการสำคัญเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่ได้เตรียมการเพื่อโจมตีใคร แต่กำลังสร้างระบบป้องกัน เพื่อรับมือสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ไอ้คำว่าไม่มีใครคาดคิดนี่แหละครับ ที่เป็น keyword สำคัญเลย ครับ กุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจยุทธศาสตร์ของ NATO ได้อย่างถ่องแท้เนี่ย เราต้องมองข้ามภาพสงครามแบบเดิมๆที่เรารู้จักกันไปก่อน แล้วมาดูกันครับว่าไอ้ภัยคุกคามที่ว่าไม่มีใครคาดคิดที่เขาพูดถึงเนี่ย หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ และนี่ก็คือคำตอบครับ ภัยคุกคาม 3 รูปแบบหลักๆ ที่ NATO กำลังเตรียมรับมืออย่างจริงจังเลย 1. ก็คือความเป็นไปได้ที่ความขัดแย้งที่มีอยู่แล้วในยุโรปเนี่ยมันจะขยายวงกว้างออกไป 2 คือการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ ซึ่งมันอาจจะสร้างความเสียหายรุนแรงกับโครงสร้างพื้นฐานสำคัญได้เลยนะครับ และ 3 สงครามพลังงานระลอกใหม่ ที่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาพของสมรภูมิรบในยุคใหม่ ทีนี้เราลองมามองภาพให้มันกว้างขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าการเตรียมความพร้อมที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องการทหารอย่างเดียว แต่มันยังรวมไปถึงการกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรด้วย ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้กำลังจะวาดแผนที่ยุทธศาสตร์ของยุโรปขึ้นมาใหม่เลยทีเดียว ใช่แล้วครับ NATO กำลังขยายความร่วมมือกับฟินแลนด์และสวีเดน ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยมีที่ตั้งที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในทะเลบอลติกเลย การดึงสองประเทศนี้เข้ามา มันเลยเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย คือจากเดิมเนี่ย การเข้าถึงเชิงยุทธศาสตร์ของ NATO ในทะเลบอลติก มันค่อนข้างจำกัด แต่พอมีความร่วมมือนี้เข้ามาปุ๊บ กลายเป็นว่าตอนนี้เขามีตำแหน่งที่เหนือกว่าไปเลย แนวป้องกันทางเหนือที่เคยดูเหมือนจะเปิดโล่ง ก็กลายเป็นมั่นคงขึ้น และจากที่เคยมีความเปราะบางทางยุทธศาสตร์ ตอนนี้ก็มีดุลยภาพในการป้องกันแบบใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเป็น game changer ของจริง เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็พอจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่ตกผลึกได้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เรียนกันมาก็คือ
นั่นก็คือ ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีแห่งการสู้รบ แต่เป็นปีที่ทุกฝ่ายกำลังเตรียมพร้อม นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือท่าทีของโลกตอนนี้เนี่ย มันคือการเตรียมความพร้อมครั้งใหญ่ที่เดิมพันสูงมาก ไม่ใช่การบ่งชี้ว่าสงครามจะปะทุขึ้นในวันพรุ่งนี้
และทั้งหมดนี้ก็ได้นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามเป็นอย่างยิ่งครับว่า ในการเตรียมพร้อมครั้งมโหฬารขนาดนี้เนี่ย ตกลงแล้วความเสี่ยงแบบไหนกันแน่ ที่ NATO กำลังมองเห็นอยู่ข้างหน้า